ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำวันนี้ก็นำเสนอเมนูลาบปลาหมึก วัตถุดิบหลักนะครับผมปลาหมึกลวกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยสุกเรียบร้อยแล้ว
Okay.
นี่นะ อันนี้ผักนะครับเป็นผักที่จะใส่ในลาบของเรานะครับก็มีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งสะระแหน่หั่นซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หอมแดงซอย วันนี้ข้าวคั่วหมดนะครับไม่มีข้าวคั่วก็ ไม่ใส่แล้วกัน เดี๋ยวมาเริ่มทำ น้ำลาบน้ำยำกันเลยดีกว่านะครับ มะนาวใส่เลยนะครับตามชอบนะครับชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้อยๆน้ำปลาตามชอบแต่น้ำปลากับมะนาวก็ใส่เท่าๆกันนะครับผม ที่เด็ดของผมผงนัวตามใจชอบ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ผงนัวละลายดีแล้วก็พริกป่น พริกป่นนี่ก็เป็นพริกป่นคั่วนะครับตามใจชอบเลยนะครับชอบพริกก็ใส่เยอะช้อนครึ่งไปเลยทีเดียวจ้ะ หอมมากเลยนะครับพริกคั่วนะครับ เข้ากันดีแล้วก็หมึกที่เราลวกไว้ใส่เลย หอมแดงซอย ผักหลายๆอย่างซอย ใส่ไปเลย วันนี้ไม่มีข้าวคั่วนะมีข้าวคั่วก็ ยอดเลยนะครับวันนี้ไม่มีก็ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีแล้วกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่จานแล้วถ่ายชมครับผม ลาบปลาหมึกถึงตัวพอรับประทานแล้วครับก็โอ้โหหมึกใหญ่ๆนะครับรสชาติเข้มข้นเปรี้ยวเผ็ดเด็ดขาดแน่นอนแต่วันนี้ไม่มีข้าวคั่วนะครับก็ขาดข้าวคั่วไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา เมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผมแล้วก็ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะครับผมเมนูนี้กับข้าวก็สุดยอดกับเครื่องดื่มเย็นๆก็จี๊ดจ๊าดแน่นอน สุดยอดครับผม ขอบคุณครับ